สังเกตทุกตัวนะผู้ชมจะมี skill ที่ผมต้องการทั้งนั้นเลยเป็นเสียหายมังกร Monster Head Regen แล้วก็ Ferocious นะครับ ทั้งหมดใช้ได้ครับสีออฟทอง ทีนี้เราก็จะเอาไปปั้นนี่แหละคือความสนุกท้ายเกม ครับสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมคนเดิม HasunGamer วันนี้เราก็อยู่ในเกม Palworld กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการสืบทอด Passive Skill นะครับ หรือว่าการส่งผ่าน Passive Skill เนี่ยจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ไปสู่รุ่นลูกนะครับผู้ชมหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคือการ breeding นั่นเอง การผสมผมจะใช้คำว่าเป็นการผสมแล้วกันเนาะ แล้วก็อาจจะแทน Pal ว่ามอนละกันเพื่อเป็นการง่ายต่อการสอนนะอธิบายง่ายๆครับ passive skill กดเข้ามาที่เครื่องครับผู้ชม แล้วก็สังเกตที่มอนนะครับ ให้กดเข้าไปครับ สังเกตที่มอนนะครับ เวลาเราจับมาเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ครับ กดเข้าไปนี่ครับ passive skill บางตัวจะมี3 skill 4 skill ก็แล้วแต่ละตัวนะครับที่เราจับได้มาแล้วแต่ดวงของแต่ละท่านนะครับ แน่นอนละบางตัวก็ไม่มีอย่างเช่นตัวนี้ครับไม่มี passive skill นะสังเกตไม่มีเลย แล้วก็ passive แต่ละ skill เนี่ยมันก็จะมีทั้งดีและไม่ดีนะครับอย่างเช่นถ้าดีมันก็จะเป็นรูปอย่างนี้ครับสีทองทอง ถ้าไม่ดีก็จะเป็นอย่างนี้ครับสีแดงๆติดลบนั่นเอง อันนี้เป็นลบค่าสถานะของเรานะครับ อันนี้ก็คือบวกขึ้นมานิดนึงครับสีขาว แล้วก็เราจะสามารถทำยังไงให้ skill passive skill ดีๆเนี่ยมันมาอยู่ในตัวเดียว แล้วก็เป็น passive skill สีทองทั้งหมด อย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมเป็นสีทองทั้งหมด แล้วก็เป็น passive ที่เราต้องการด้วยนะ เพราะว่าแต่ละ passive skill เนี่ยมันจะมีสายของมันนะ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่นผมจะขึ้นรูปไปดูครับปั๊บรูปนี้ครับคุณผู้ชม เห็นไหมมันจะมีสาย movement speed นะครับ เกี่ยวกับความไว พวกนก พวกอะไร พวกสัตว์ขี่เรานะครับ ผมก็จะเน้นเป็น movement speed ซะส่วนใหญ่นะครับ เอามาใช้ขี่เคลื่อนที่ให้เร็วนะครับคุณผู้ชม แล้วก็สาย attack ก็จะเป็นค่าเกี่ยวกับการเพิ่ม damage ของมอนเป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้เป็น attack ของ monster นะครับ แล้วก็อีกสายนึงเป็น defense นะครับ อันนี้ก็เหมือน passive skill จะมีสีทองแค่อันเดียวนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับสาย damage ของผู้เล่น เกี่ยวกับผู้เล่นอะไรเงี้ย movement speed ผู้เล่น แล้วก็พลังป้องกันของผู้เล่นนะครับ ก็คือตัวเรานั่นแหละ แล้วก็อีกอันนึงคือ base นะครับ ก็จะเป็นพวกสายทำงานนะพวก craft ของไว ทำให้ขุดเหมืองเร็วขึ้นทำให้ไม่เหนื่อยนะครับ speed ในการทำงานพวกรดน้ำอะไรเงี้ยจะเร็วขึ้นครับ อันนี้ก็จะเป็น 5 สายนะครับ หมายเหตุไว้นิดนึงนะครับ passive skill บางอันเนี่ยเราไม่สามารถหาได้โดยมอนทั่วไปนะครับ มันจะมีมอนพิเศษอย่างเช่นแป๊บนึงนะครับ skill lucky นี่ครับมันจะได้จากมอนที่มันตัวใหญ่ๆครับก็จะเป็นเรืองแสงครับ เวลาเราเจอตาม map ผมแนะนำให้จับนะครับคุณผู้ชมมันก็จะเป็น status ก็จะเพิ่ม Attack แล้วก็เพิ่ม speed ในการทำงานนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็น skill Regen นะครับ มันจะเป็น skill ที่อยู่กับบอส 4 ตัวนี้เท่านั้นณเวลาเกมตอนนี้ไม่รู้ว่ามีอัปเดตจะมีเพิ่มหรือเปล่านะครับ อันนี้คือคุณสมบัตินะครับ Attack บวก 20%แล้วก็ป้องกันแล้วก็เป็น Movement Speed นะครับ สามารถเคลื่อนที่เร็วด้วยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็น skill ธาตุครับ ความเสียหายธาตุต่างๆ จะอยู่กับบอสเหมือนกันทั้งหมดตัวเดิม 4 ตัวแล้วก็อีก 3 ตัว แล้วก็ธาตุพืชกับธาตุสายฟ้าเนี่ยผมยังหาไม่เจอนะครับ อันนี้จะเป็นเสียหายธาตุมังกรครับ อันนี้เป็นธาตุมืดนะครับตามธาตุมอนเลย อันนี้เป็นธาตุปกตินะครับ normal อันนี้เป็นธาตุน้ำแข็ง อันนี้เป็นธาตุน้ำ อันนี้เป็นธาตุดิน อันนี้เป็นธาตุไฟ ผมยังหาธาตุพืชกับธาตุสายฟ้าไม่เจอนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะฮะ สำหรับใครมีข้อมูลก็ คอมเมนต์ได้นะคุณผู้ชมโอเคมาพูดถึงสาย Attack เราดีกว่า ผมก็ได้ทำไว้นะคุณผู้ชมสาย Attack เป็นของธาตุมังกรครับ นี่เป็นอย่างนี้เลย จะประกอบไปด้วย Muscle Head แล้วก็ Ferocious นะครับ แล้วก็ Regen แล้วก็เสียหายธาตุอันนี้เป็นธาตุมังกรนะ สังเกตน้องจะมีชื่ออยู่ธาตุมังกรครับ แล้วก็ใส่ damage ธาตุมังกรเข้าไป มันจะแรงก็ต่อเมื่อเราใช้ skill มังกรเท่านั้นครับ อย่างเช่นบางตัวเป็นธาตุมังกร แต่ว่าถ้าใช้ skill ธาตุไฟก็จะไม่แรงนะครับสำหรับใครที่เล่นแบบ skill สำหรับตัวเดียวเนี่ยธาตุไฟธาตุน้ำแข็งด้วยเนี่ยผมแนะนำให้ใส่เป็น Lucky แทนเสียหายธาตุมังกรนะ ใส่เป็น skill นี้แทนครับ Lucky นี่ครับ skill Lucky แทน มันก็จะบวก damage เพิ่มมาถ้าเราเล่นหลายหลายสายนะ เล่นพ่นไฟด้วยเล่นพ่นน้ำด้วยนะใส่เป็น damage อีก 15%ก็ได้ครับคุณผู้ชมตามความต้องการครับ ส่วนผมจะเอาแบบสุดไงผมก็จะเน้นแบบนี้แหละ ตามนี้ อันนี้เพิ่งฟักไข่มาได้นะคุณผู้ชมผมก็เลยมาทำคลิปนะ โดยตำราที่ผมทำไว้เนี่ย โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับสาย ATK ที่เราพูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นสาย Attack แล้วก็จะประกอบไปด้วย Muscle Head กับ f i o c i u s นะครับคุณผู้ชมก็ได้จากมอนปกตินะครับ จับตาม map แล้วก็ Regen นี่ได้จากบอสที่ผมพูดไปเมื่อกี้ แล้วก็ในส่วนของความเสียหายธาตุอันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นธาตุมังกรครับ Dragon ได้จากบอสตาม map ซึ่ง ที่ผมให้ดูรูปเมื่อกี้นั่นแหละครับคุณผู้ชม แล้วก็จะมาผสมกันเป็นในส่วนของแบบนี้นะครับ ตามข้างล่างโอเค โดยขั้นตอนที่ 1 เนี่ย เราจะหา 2 skill นี้ก่อนเลย Muscle Head กับ f i o c i u s ซึ่งแน่นอนเราไม่สามารถจับมอนให้มันมี 2 skill นี้พร้อมกันได้ หรือมีโอกาสครับแต่ว่ามันยาก ถ้าใครเจอก็จับแล้วก็เก็บไว้ก่อน จะเป็นตัวอะไรก็ช่าง ผมแนะนำนะครับเนี่ยเป็นตัวอะไรก็ช่างเอามาผสมกันได้เลยครับ แล้วมันจะมีโอกาสออก มอนตัวใหม่ขึ้นมา ถ้าอย่างเช่นตัวนี้บวกกันก็จะได้ตัวเดิมครับ เป็นตัวนี้ ซึ่งผมทำไปแล้ว ผมได้ตัวนี้ skill นี้ออกมา ซึ่งมันสามารถสุ่มออกมาเป็น 3 หรือ 4 skill ได้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ข้างล่างนี้เป็นตัวอย่างที่ผิดพลาดนะครับ ต่อให้เรามี Muscle Head กับ f i o c i u s แต่ว่ามันมี 2 skill นี้เสริมมา เราก็จะไม่ใช้ เราจะใช้แค่นี้พอ อันนี้ถือว่าเกลือ หรือไม่มีแค่ skill ใด skill หนึ่งแล้วก็เอาไปผสมใหม่จนกว่าจะได้ 2 skill นี้ขึ้นมาครับ อันนี้เป็นรุ่นที่ 1 นะครับ ผสมรุ่นลูกให้ได้แบบนี้ก่อน ถ้าได้อย่างนี้เสร็จเราไปทำไงต่อครับ โอ้โห ใหญ่เลยทีนี้อธิบายยาว เมื่อได้มาจะเป็นตัวนี้นะครับ ที่มี 2 skill นี้ ผมจะผสมกับ Jet Dragon ของผมที่มี 2 skill นี้นะครับ จะมีเสียหายมังกรกับ Regen ที่ผมบอกเมื่อกี้นะ บอสเขาจะมี 2 skill นะครับ เสียหายธาตุแล้วก็ Regen ซึ่งมันจะผสมกันแล้วครับ จะได้ตัวนี้ออกมา เห็นไหม แล้วก็จะมี 4 skill นี้ออกมาครับ อันนี้คือผมทำแล้วนะครับ การันตีครับได้เลย ถามว่าตัวเนี้ยมันมีเสียหายธาตุมังกร ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่มังกรครับธาตุมืด เราไม่ได้จะเอาธาตุมืดไปใช้นะครับ เราจะ ยืมตัวเขาเนี่ยเป็นการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีหนึ่งโอเค พอผสมกันเสร็จจะได้นี่มาครับคุณผู้ชมให้โฟกัส skill นะครับ อย่าเพิ่งไปโฟกัสตัว เหมือนเดิม เอาตัวอะไรก็ได้ สมมุติคุณผู้ชมมีตัวอื่นที่มี2 skill นี้ผสมกับ Jet Dragon ก็จะได้เป็น skill นี้เหมือนกันครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวอื่นนะคุณผู้ชม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าผสมออกมาแล้วเนี่ย มันได้อันเนี้ยสามารถเอาไปใช้ต่อได้นะครับ สามารถเอาไปใช้ต่อได้ ผมแนะนำถ้าได้อันนี้มาก็คือดีเก็บไว้ก่อน ถ้าได้เป็น Regen กับ เสียหายมังกรเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะให้ดู Jet Dragon ครับคุณผู้ชมสังเกต Jet Dragon ผมปะมันมีอะไรมันมี2 skill นี้ครับซึ่งเราไม่ต้องการไงเราต้องการแค่2 skill นี้และถ้าเราผสมกันนะครับตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยมันออกมาแล้วได้2 skill เนี้ยคือเก็บไว้ก่อนเอาไปใช้ต่อได้ครับคุณผู้ชมเปอร์เซ็นต์ที่มันจะออก4 skill เนี้ยมันจะสูงมากถ้าเรามีแค่ skill หลักครับไม่มี skill อื่นมาปนครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยว พอเราได้ตัวนี้ออกมาครับเดี๋ยวเราไป step ต่อไปอันนี้คือ step ต่อไปพอเราได้ตัวนี้มานะครับ เราก็ต้องไปเปิดเว็บว่าตัวนี้ผสมอะไรแล้วได้ธาตุมังกร อย่างเช่นมันผสมกับตัวนี้แล้วได้เป็นตัวนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมมันผสมกับตัวนี้ก็ได้เป็นตัวนี้เหมือนกันเปิดเว็บเปิดยังไงผมสอนแล้วนะคุณผู้ชมวิธีการผสมมอนข้ามสายพันธุ์นะครับสามารถไปดูได้นะคุณผู้ชมถามว่าตัวนี้ต้องมี skill อะไรต้องมี skill อย่างนี้ครับหรือไม่มีก็ได้เลยแบบนี้ แบบนี้หรือไม่มีก็ได้เลยถ้า สมมุติมันมี อย่างเงี้ย Muscle Head แล้วก็เสียหายมังกรแล้วก็ Ferocious เนี่ยแล้วก็อันเนี้ยไม่ได้ครับไอ้ skill เนี้ยมันจะโผล่ขึ้นมามันจะทำให้เปอร์เซ็นต์การติดยากผมแนะนำให้เอา skill ซ้ำกับพวกนี้เนี่ย Ferocious กับ Muscle Head ครับตัวที่2นะเนี่ยตัวพวกเนี้ยตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับที่ผสมออกมาเป็นรุ่นเป็นตัวมังกรที่เราต้องการอันนี้คือตัวที่เราต้องการนะแล้วก็ skill อย่างนี้ครับคือจะ perfect ก็จะเสร็จและตัวนี้คือสามารถเล่นได้เลยผสมข้ามสายพันธุ์โดยเอาทอมแบทผสมกับมังกรแดงมังกรแดงเราจะมี2 skill หรือว่าไม่มีก็ได้เลยสามารถเอาไปใช้ได้ถ้ามังกรแดงมี skill นี้ skill จะใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ มี skill นี้ skill เดียวก็ใช้ได้แต่ถ้ามี skill อื่นใช้ไม่ได้ครับต้องมี2 skill นี้หรือไม่ก็ไม่มีเลยหรือไม่ก็มีอย่างละ1ใช้ได้เหมือนกันครับแต่ถ้ามี skill พวกอื่น skill speed อะไรเงี้ยไอ้ตัวนี้มันก็จะผสมลูกออกมามันก็จะเป็นสาย speed ครับแต่เราจะเอาสาย damage เราจะเน้นแรงทีนี้ก็เป็นตัวนี้มันธาตุมังกรก็มีครบและ4ธาตุโอเคขั้นตอนต่อไปครับผู้ชมพอเราได้ตัวนี้ออกมาใช่ไหมครับคุณผู้ชมจริงๆอ่ะขั้นตอนการผสมอ่ะระหว่างตัวนี้ผสมกับมังกรแดงอ่ะมันจะออกมาเป็นมันจะออกหลายแบบครับมันจะไม่ได้ออกแบบง่าย 100% อย่างที่ผมพูดนะมันจะออกแบบบางทีมันออกอย่างเงี้ย Ferocious อย่างเงี้ยผสมกับความเสียหายมังกรตัวหนึ่งอย่างเงี้ยออกมาแล้วก็ Regen ผสมกับ Muscle Head อย่างเงี้ยเราเอามาผสมกันต่อเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งครับทำเป็น2คอกนะคุณผู้ชมแล้วก็จะได้ตัวนี้เหมือนกันเห็นไหมทีนี้เราก็มี2คอกแล้วคอกแรกจะเป็นอันนี้ผสมกันมีโอกาสออกเหมือนกันแล้วก็คอกที่2ครับ2ตัวนี้ผสมกันครับแล้วก็ออกมาอย่างนี้ skill ที่เกลือนะคุณผู้ชมเป็น skill อย่างนี้เห็นไหมมี skill อื่นปนด้วยอันนี้คือเกลือนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นอันเนี้ยเห็นทองอย่างเงี้ยมันมี skill หนึ่งปนออกมานะครับเป็น skill นี้ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสาย damage เราคร่าวๆอาจจะงงเดี๋ยวผมมีให้ดูตัวอย่างอยู่ครับคุณผู้ชมที่ผมทำอยู่ตอนนี้ก็เป็นตัวนี้แหละอันนี้เป็นสำหรับ รุ่นต่อไปแล้วกันสมมุติเรามีตัวนี้ใช่ไหมมีมังกรฟ้าตัวสีฟ้านี้กับมี ทอมแบทตัวนี้ที่มันมี skill นี้นะครับเราเอาไปผสมกับตัวหนึ่งที่มันผสมออกมาแล้วได้ลูกเป็นธาตุมังกรรุ่นลูกเขาก็จะมี skill นี้ครับส่งผ่านไปด้วยเปอร์เซ็นต์ครับเหมือนกันมันจะเหมือนกับรุ่นมันจะเหมือนกับอันเนี้ยเนี่ยมันจะเหมือนกับทอมแบทเนี่ยผสมกับตัวอะไรก็ได้ที่ได้มังกรเพื่อที่จะได้มังกรที่มันมี skill แบบ ทอมแบทนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะตัวนี้เนี่ยเป็นมอนปกติครับที่เรามาผสมกับทอมแบททอมแบทเนี่ยมันมี skill regen กับความแสบมังกรที่เราได้มาจากอะไรได้มาจากการ ส่งผ่านของ Jetragon นะครับคุณผู้ชม ตัวนี้จับมามันไม่มีนะ skill Regen กับเสียหายมังกรอ่ะมันต้องส่งผ่านมาจาก Jetragon เท่านั้น หรือว่าตัวอื่นก็ได้ผสมมันจะส่งผ่าน skill ผ่านการผสมพันธุ์ครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ธาตุมังกรเราก็ต้องหามอนที่มาผสมกันแล้วได้ธาตุมังกร ซึ่งเกมนี้ธาตุมังกรน้อยครับคุณผู้ชม ผมก็เลยยกตัวอย่างให้ได้แค่นี้นะครับ ถ้ามีแบบเยอะเนี่ยผสมไปเรื่อยๆเลยครับ ผสมข้ามสายพันธุ์ไปอย่างที่ผมทำคลิปที่แล้ว เกมนี้มันจะอัปเดตในอนาคตอยู่นะผมว่าน่าจะมีมอนใหม่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็อาจจะมีธาตุมังกรเท่ๆขึ้นมาครับ ก็อาจจะต้องเก็บไว้ก่อน อันนี้หมายเหตุนิดนึงนะผู้ชม ผมแนะนำนะควรผสมให้ครบ 116 ตัวนะครับ ผสมไปเลยต่อให้เราได้ skill ที่เราต้องการมาแล้ว4 orb ทอง ผสมไปครบ 116 ตัวไปเลยครับ เพราะว่ามันจะมีมาคัดเรื่องของค่าไอ้นั่นอีกอะค่า IV ครับผู้ชมมันต้องมาคัดค่า IV อีก เดี๋ยวผมจะพูดในคลิปหน้าแล้วกันเนาะค่า IV ก็แนะนำเลย ผมก็ทำมาแล้วแหละ ถึงไม่รู้ว่าถึงหรือยัง116 ตัวนะ แล้วก็ผสมเนี่ยห้ามมี skill อื่นเข้ามาผสมนะครับตอนขั้นตอนการผสมอย่างที่ผมบอกนะ อันนี้ใช้ไม่ได้ ต่อให้มี Ferocious กับเสียหายมังกรเนี่ย ก็เอาไปใช้ไม่ได้นะครับ ใช้เฉพาะมี 2 อันนี้พอ ต่อให้ skill อย่างสวยเลยมี 3 แล้วขาดแค่1เองค่ะอันนี้ขาดอะไร อันนี้ขาดเป็น Muscle Head นะ เอา Muscle Head มาเสียบ 1 ไม่ได้ครับ เราต้องเอาตัวนี้ออก ถ้าจะ 3 ก็ 3 ถ้าจะแบบมีขาวปนมา 1 ไม่ได้ ผสมไม่ได้ ถ้าจะมีแค่นี้เราไปหาก่อน แน่นอนครับ แน่นอนครับ ขั้นตอนแรกอะมันได้ แน่นอนครับ ขั้นตอน Jetragon อะมันได้ เพราะว่าเรากำหนดบอสไม่ได้ไง เราจับบอสมามันถ้าโชคดีก็คือมันออกมา2 orb ไง แต่ผมโชคร้ายมันออกมา 4 ก็ กว่าจะได้ตัวนี้มาที่ได้ orb อย่างเงี้ยก็นานอยู่นะคุณผู้ชม แต่หลังจากนั้นก็ชิวๆแล้วคุณผู้ชม อันนี้เป็นหมายเหตุครับ ก็การผสมมันจะไม่ได้การันตี 100% ครับ มันมีแล้วแต่โชคของแต่ละคนนะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเข้ามาในเกมกันดีกว่าอันนี้เป็นมอนที่ผมกำลังผสมอยู่นะคุณผู้ชมสังเกตตัวนี้ไหมที่ผมพูดได้ฟังเมื่อกี้เห็นไหม จะมี4 orb ครับ Regen Ferocious แล้วก็ Muscle Head ครับบวก damage 20 บวก damage 30 แล้วก็ Regen บวก damage แล้วก็เสียหายมังกร ผมเอาผสมกับตัวนี้เห็นไหม มันไม่มี Passive Skill ซึ่งมันอยู่คอกนี้ครับ เห็นไหม โอ้ไข่ออกมาเยอะเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะคลิปนี้ แล้วก็ส่วนอันนี้กับ2คอกนี้คุณผู้ชมเห็นปะ2คอกนี้ได้มาจากอะไรรู้ไหม พอ2ตัวนี้มันผสมกันออกมา แล้วมันได้ลูกเป็นตัวนี้ ผมเปิดแล้วมันได้ลูกเป็นตัวนี้ ผมก็มาผสมกันต่อสังเกตครับเนี่ยเห็นไหม Regen กับเสียหายมังกรเนี่ยที่ผมพูดเลย แล้วก็มาผสมกับ Muscle Head กับ Ferocious นะครับ และนี่ตัวอย่างหนึ่งครับ มี3 skill เห็นไหม Regen แล้วก็เสียหายมังกร แล้วก็ Muscle Head ก็ผมก็แหย่ไปอีก skill หนึ่งเป็น Ferocious ก็ครบแล้ว อันนี้ Jetragon ตัวอย่างการเกลือ คือเราไม่มีเว้ย Jetragon ไม่สามารถผสมแล้วก็ได้ออกเป็น Jetragon ครับ ต้องผสมกันเอง ผมก็เลยต้องผสมเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ดีไม่ดีอาจจะถึง 200 ตัวกว่าจะได้ 4 skill เสียหายมังกรเนี่ยกว่าจะได้อย่างเงี้ยเนี่ยกว่าจะได้อย่างเงี้ยกว่าจะได้อย่างเงี้ยคือ Jetragon กว่าจะได้อาจจะต้องผสมนานหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร สาเหตุที่ผมไม่ผสมครบ 116 ตัวใช่ไหมมันอยู่ที่ตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมมันอยู่ที่เครื่องนี้เลยพอเรามอนเข้าไปอัปเกรดเนี่ยเวลาอัพดาวครับมันต้องใช้มอนเริ่มต้น4ตัวต่อไป16ตัวต่อไป32และสุดท้าย64ตัวครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับ64ตัวเพราะฉะนั้นทำรัวๆเลยตอนนี้ผมมีเท่าไหร่แล้วเนี่ยนี่ครับ147ตัวก็เกินมาแล้วผมไปปั้นตัวหนึ่งไว้ด้วยนะอัพเป็น3ดาวใช้ไปประมาณ 30-40 กว่าตัวนั่นแหละที่ผมทำอ่ะคุณผู้ชมว่าผมได้กี่ตัวผมให้ทายนี่ครับคุณผู้ชมที่ผมได้มาครับนี่เป็นไงเลเวล1ทั้งนั้นนะตรงนี้เลเวล1ทั้งนั้นอันนี้เลเวล42อันนี้เคยเอาไปอยู่ในทีมด้วยนิดนึงนะครับนี่ไอ้ที่ผมทำไว้และผมมาเพิ่งรู้ว่ามันมีค่าพลังแฝงด้วยนะเป็นคุณผู้ชมเป็นพลังเกี่ยวกับตอนเกิดมาแต่ละตัวมันจะพลังไม่เท่ากันสังเกตเห็นตัวนี้ไหม damage 181อันนี้180พอกดเข้าไปอันเนี้ยเนี่ย106กดตัวนี้เอาทำไม107อ่ะเห็นไหมนี่แหละอันนี้เป็นพลังแฝงผมก็จะคัดตัวซึ่งตัวที่ดีตอนนี้คือตัวนี้ครับอันนี้มันมีพลังโจมตีอยู่ที่107นี่แหละน่าจะสูงสุดแล้วแล้วก็มีเกาะแล้วก็ต้องดูเลือดนะครับมี3 stack นี้ที่เราต้องดูผมทำมาทั้งหมด13ตัวก็จะมีประมาณนี้อันนี้เจ็ตดราก้อนนะเดี๋ยวต้องมารุ้นกันเราจะมารุ้นกาชากันนะคุณผู้ชมเอาคู่ไหนก็ดีฮะแล้วก็ในส่วนของการผสม breeding สัตว์ต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมสามารถดูคลิปย้อนหลังได้ครับผมจะขอเก็บ ถอยไปไกลก่อนขอเก็บไข่ก่อนดิอย่างน้อยมันต้องออกสักตัวหนึ่งนะคุณผู้ชมผมว่าคอกแรกจะเป็นของสองตัวนี้ผสมกันนะครับ เรามาดูกันดีกว่า จัดไปคุณผู้ชมรอรุ้นฮะรอรุ้น นี่อันนี้ออกมาเกลือฮะคุณผู้ชมบอกเลยว่าเกลือเยอะอย่าคาดหวังเลย ถือว่าสวยนะ เมื่อกี้ออกมาเป็นตัวอะไรอ่ะแป๊บนึงขออนุญาตขัดแป๊บนึงนะตัวนี้ดราก้อนกับ ตัวนี้ คุณผู้ชมเห็นอะไรปะสามารถเอาสองคู่เนี้ยไปผสมกันต่อได้แต่ประเด็นคืออะไรปะเพศครับผู้ชม เพศผู้ทั้งสองอย่างนี้ก็ถ้ามันออกมาเพศหนึ่งกับเพศหนึ่งเนี่ยผสมต่อได้ หรือว่ามาดูในนี้ก็ได้นะครับตั้งหลายตัวเนี่ยมี Legend Monster Head เอามาผสมกันได้ครับแต่ว่าผมพอใจที่เท่านี้แหละ3คู่ครับแค่นี้ผมไม่อยากแบบไอ้นั่นนะครับอยากเอาเป็นเอาตายเอาแบบเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเค้กไม่พอไม่ใช่หรอก มาต่อกันดีกว่าครับผู้ชม สวย อันนี้ก็ถือว่าเกลือนะยังไม่ครบ4ครับเราต้องการ4 orb 3 orb อีกแล้ว มา ดูเหมือนว่าจะเกลือทั้งนั้นนะครับผู้ชม นี่ไงคุณผู้ชมเห็นปะ ไม่มีอะไรมาเสริมเลยอ่ะตัวหนึ่งละเดี๋ยวแยกไว้ก่อนนี่ครับคุณผู้ชม มาแล้ว1ตัวนะมาแล้ว1ตัวเดี๋ยวเรามาดูว่าคลิปนี้จะได้กี่ตัวครับเปิดไปกี่ลูกก็จำไม่ได้ละ โอเคยังเกลืออยู่นะยังเกลืออยู่นะไม่มี skill ขาวมาผสมเลยดูดิ อ้าวพูดไม่ได้โอ้โหไม่น่าพูดเลย ลืมไปครับมันห้ามพูด เห็นไหมออกมาอีกแล้วเห็นไหม ออกบ่อยไหมคุณผู้ชม คือปรึบ ผมว่าเต็มแน่เลยว่ะ เอาคือแบบมันออกถี่จังอ่ะ คือแบบพอแล้วก็ได้จริงอ่ะ <laughs> ดูดิ มาอีกแล้วครับคุณผู้ชม อันนี้แค่คอกเดียวนะ ไหนดูสิ โอเค นั่นแหละ โอเค สวยอะสวย ผมว่าผมปั้นได้อยู่ โอเค คอกหนึ่ง16 ฟอง ออก2เอ้า เอ้ย อันนี้ไม่ได้ครับ เอ้ย อันนี้ได้นี่ เอ้ย ไม่ใช่ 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 อันนี้ไม่ได้ครับ มันไม่ใช่ Monster Head เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ skill นี้แฝงมา แปลกปลอมมาครับ ไม่ใช่ Monster Head ก็ใช้ไม่ได้ ก็เกลือไป แต่ตอนนี้มันมั่วแล้ว โอเค เรามาเปิดต่อ โอเค 16 ฟองได้มา2ครับ ผมก็ว่า ได้อยู่นะ ถือว่าได้อยู่นะ มา อันนี้เป็นข้อที่2นะครับ เป็นการผสมพันธุ์ระหว่าง 3 skill กับ1 skill นะคุณผู้ชม เปิดมา โอเค ได้ skill อะไรมาก็ไม่รู้ครับ อีกนิดเดียวฮะ นี่อีกนิดเดียวนะ อีกนิดเดียวรูดอีกนิดเดียว ฟิวเชียสมาเดียวอะ เนี่ย สามารถเอาไปใช้ต่อได้ครับ ถ้ามันออกมาอย่างเงี้ย โอเค คอกนี้ยังไม่เห็นผลนะ อันคอกลูกผสมได้มา2ตัวนะ คอกนี้จะยอมแพ้แล้วเหรอ อันนี้ผมตั้งไว้ให้ฟักไข่ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมสามารถไปตั้งค่าได้นะ ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปที่ผ่านมาก็จะรู้นะครับ เพื่อทำคอนเทนต์ไงผมก็เลยทำอย่างนี้ครับ จะได้ไว จะได้ไว จะได้แบบไม่ต้องมานั่งรอครับ ไม่ออกเลยเว้ย สำหรับคอก ผสมพันธุ์สายพันธุ์เดียวกัน เฮ้ย รีเจนมาอย่างเดียวเลยวันนี้ หลังๆเนี่ยเกลื่อนนะ skill บอส เนี่ย โอ้โห มาอีกแล้ว regen หลังๆเกลื่อนจริง โอเค ตอนแรกเรา104เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะเพิ่มอีกกี่ตัว เฮ้ย ผมว่าดวงผมตกมาเปิดทางนี้ดิ ฮวงจุ้ยไม่ดีฮะ 2 skill regen กับฟิวเชียส นี่มาแล้ว1ตัว มาแล้วครับ1ตัวนี้ มา ขอร้องละ มับก็ให้ 16 ฟอง 1 ฟอง เกลือปะ เกลือดิ เอา ผมพูดเกลือไม่ได้ไง มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ ทั้งหมดตอนนี้มี5ตัวแล้วนะ ที่เราได้มาใหม่นะครับ เปิดกันสดๆร้อนๆอย่างนี้แหละ เอา ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง critical ได้มา7ตัวละ เอ้ย ได้มา6ตัวแล้วครับ นี่ ยาวไป ยาวไป เอาต่อเนื่องฮะ triple kill อ่ะ ยาวไปยาวไป หมดแล้วปะ ข้อนี้ได้มา3เลยป่ะคุณผู้ชมมาดีตอนปลายนะข้อนี้สำหรับใครที่แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะคุณผู้ชมเหมือน เราอยากได้แค่4 orb อย่างเงี้ยไม่ได้แบบซีเรียสค่า IV คือ ทำคอกเดียวแล้วปั้นได้เลยแต่ยังไงก็ต้องทำ16ตัวอยู่ดีครับสำหรับตัวที่มันจับง่ายๆก็ผมแนะนำไปจับเอาดีกว่ามาไอ้นี่นะสำหรับใครที่ไม่มีเค้กนะครับอันนี้เหมือนจะได้มา17ฟองป่ะเพราะว่าเมื่อกี้มันเกิดใหม่1ฟองครับ คอกนี้จะเป็นคอก รวมกันระหว่าง2ตัวนี้ครับ Regen กับเสียหายมังกรแล้วก็ Muscle Head กับ Ferocious นะครับ แล้วแต่ดวงครับนั่นไงเปิดมา Muscle Head ฮะ อร่อย เกลือ เกลือ อุ้ยสวยนะเกือบสวยนี่มา3แล้วอ่ะคุณผู้ชม คอกนี้ได้ปะเนี่ยให้ผมแบบใจหวั่นๆว่ะเวลาเปิดอย่างเงี้ย ขอออกสัก1ตัวคือกำไรแล้วนะจริงๆอ่ะคอกหนึ่งอ่ะ ใช่ปะ ผมรู้สึกเหมือนกาชานะคุณผู้ชม เฮ้ยไม่ออกเลยเว้ย ข้อนี้เกลือว่ะโอเคคุณผู้ชมสำหรับที่ผมทำมานะครับก็ได้มาทั้งหมดนี่เลยฮะ1 2 3 4 5 6 6 3 18 19 20ตัวครับคุณผู้ชมสำหรับมอนที่ผมผสมไปทั้งหมดกี่ตัวเรามาดูกันเราผสมมอนไปทั้งหมดฮะ205ตัวครับคุณผู้ชมโอ้โหแล้วได้มาเท่าไหร่ฮะและเราได้มา20ตัวนะคุณผู้ชมก็10ตัวออกมา1ตัวแล้วกันนะตีเป็นอย่างนี้ครับนะสังเกตทุกตัวนะครับจะเป็น สังเกตทุกตัวนะคุณผู้ชมจะมี skill ที่ผมต้องการทั้งนั้นเลยเป็นเสียหายมังกร Muscle Head Regen แล้วก็ Ferocious นะครับทั้งหมดใช้ได้ครับ4 orb ทองทีนี้เราก็จะเอาไปปั้นนี่แหละคือความสนุกท้ายเกมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับสำหรับคนที่มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้เลยแล้วก็ผมจะมาอธิบายในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ารับชมครับขอบคุณครับวุบ